สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานภาพคำกลอนเรื่องกลางวันกลางคืน ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ อาทิตย์มาแล้ว เสียงแว่วตื่นกัน ในแต่ละวัน เธอฉันพากเพียร หน้าที่เด็กเรา กินข้าวมาเรียน มาอ่านขีดเขียน ทำเนียนแม่เฝ้า กลางวันแสงแดด อาจแผดผิวเรา เล่นแล้วแดดเผา หลบเข้าหลังคา เสื้อผ้าตากไว้ แห้งไวจริงหนา อีกทั้งกายา นำพารู้แจ้ง พืชสัตว์เติบโต สุขโขจากแสง แดดอันร้อนแรง สีแดงแสบตา จากนั้นแสงอ่อน ลาก่อนขอบฟ้า อาทิตย์เริ่มลา ขึ้นมาดวงจันทร์ แสงสีนวลผ่อง พี่น้องรวมกัน นั่งมองพาฝัน ขำขันกันไป ดวงจันทร์ทอแสง เห็นแจ้งสุขใส รอยยิ้มพิมพ์ใจ แสงในแววตา ก่อนจะเข้านอน พักผ่อนกายา พ่อแม่นั่นหนา เรามากราบไหว้ กลางคืนรีบนอน ลาก่อนแสงไฟ เด็กๆจะได้ สุขใจฝันดี คำศัพท์วันละนิด Sun พระอาทิตย์ Moon พระจันทร์ Star ดาว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ